เฮ้ยน้อง ความสามารถสัตว์ในไข่ไดโนเสาร์ตัวไหนต้องมีบ้าง ดูจบเข้าใจทุกอย่าง 1. ไทรเซราทอปส์ passive ที่ 1 คือทุกๆ 3 นาทีจะสุ่มเร่งการเติบโตของต้นไม้ 3 ต้นภายในสวน 30 นาทีนะ และมีโอกาส 15% ที่จะทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง พี่จัดว่าต้องมีเลยนะ สายทำผลใหญ่ได้ใช้แน่ๆ 2. แรปเตอร์ เมื่อเรากดเก็บผลไม้มีโอกาส 2.5% ที่ผลไม้ที่เรากดเก็บมาจะติด buff Emble ยิ่งผลหายากโอกาสยิ่งน้อยนะ passive ที่ 2 คือทำให้เราเดินไวขึ้น 15%พี่มองว่าไม่ได้จำเป็นอะเพราะมันต้องกดเก็บก่อนเนี่ยแหละถึงจะติด buff 3. สเตโกซอรัส passive ที่ 1 เมื่อเรากดเก็บผลไม้อะมีโอกาส 8%ที่จะได้ผลเพิ่มจาก 1 เป็น 2 ยิ่งผลหายากก็ยิ่งลดลง passive ที่ 2 จะเพิ่มโอกาสให้อีก 5%สำหรับผลดึกดำบรรพ์ผลดึกดำบรรพ์ก็ผลในอีเวนต์เนี่ย พี่คิดอยู่นะว่าจะเอามันอยู่จำเป็นดีไหม แต่มันดีกว่ามด เพราะงั้นพี่จะให้จำเป็นเลยแล้วกัน 4. เทอร์โดแดกทิล passive ที่ 1อ่ะทุก 10 นาทีจะสุ่มให้ buff Win Stack กับผลไม้ 3 ผล โดยมีโอกาส 18%ที่จะให้สถานะ Twisted แทน และมันยังทำให้เรากระโดดสูงขึ้นอีก 14%ด้วย เหมือนจะดีนะ แต่ buff มันหาง่าย ราคาก็ไม่แพง เอาไปนี่เลย 5. บอนโตซอรัส passive ที่ 1อ่ะ เมื่อเราฟักไข่มีโอกาส 5%สัตว์ที่ฟักออกมาจะตัวใหญ่ขึ้น สัตว์จะใหญ่เพิ่มขึ้นได้สูงสุดแค่ 30%จากน้ำหนักแรกเกิดนะสำคัญเลย buff ไม่ส่งผลต่อเจ้าตัวบอนโตซอรัสนะ ถ้าฟักมันออกมาได้เป็นบอนโตซอรัส ตัวมันก็จะใหญ่เท่าเดิมไม่ได้ใหญ่ขึ้น พี่เสียดายที่มันจำกัดว่าแค่ 30%ถึงเราจะวาง 8 ตัวมันก็ได้แค่ 30%เอากลางๆไปแล้วกันเนาะ 6. ทีเล็ก ทุก 20 นาทีมันจะกินสถานะที่หายากที่สุดในสวน และสุ่มทำให้ผลไม้อื่น 3 ผลน่ะได้รับสถานะนั้นทันที โคตรโหดโคตรโกง เหมือนมีโรงงานปั๊ม buff ในสวน ข้อดีคือมันติด 100%เอาที่ 1 ไปครองเลย ดูมันจบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกพี่ได้ ถ้าผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ได้เลย